สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาทำข่าวที่ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับท่านรัฐมนตรีพลังงาน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าท่านแถลงอะไรบ้าง นะครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปฟังงานแถลงข่าวกันนะครับ แล้วก็ มีหลังไมค์กับท่านรัฐมนตรีนะครับ มาเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราแถลงข่าวตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปงานแถลงข่าวกันเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่ประเทศไทยก้าวสู่การใช้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าสีเขียวมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันน่าจะสนับสนุนในส่วนของอุตสาหกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะให้เติบโตหรือว่ามีการเอ่อมีการลงทุนในด้านนี้มากยิ่งขึ้น
คือในระยะยาวเนี่ย
ถามอุตสาหกรรม
นะครับ ในระยะยาวเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมน่าจะได้ประโยชน์เรื่องนี้เยอะนะครับ ไม่ทราบท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมว่าไง
คือคือจริงๆจะระบุว่าเป็นอุตสาหกรรมใดเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าทุกประเภทอุตสาหกรรมจะได้ประโยชน์จาก ยู จี ที ทั้งหมดนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยค่อนข้างจะกังวลเรื่องของกติกาโลกใหม่กติกาใหม่เรื่อง ซี แบม เป็นค่อนข้างกังวลแต่พอมีเรื่อง ยู จี ที ขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นโอกาสสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะเมื่อเช้าเนี่ยงานที่ทางดิฉันเองได้ไปพบกับผู้ประกอบการและนักลงทุนที่เข้ามาตั้งฐานการผลิตอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะคะแค่บอกไปว่าบ่ายนี้เนี่ยเรามีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นนโยบายสำคัญเรื่องของพลังงานสีเขียวขึ้นเนี่ย บริษัทที่มาตั้งฐานผลิตในเมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบสจากยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงความรู้สึกออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าดีใจที่ที่เรามีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ
ประเทศไทยมีความโดดเด่นในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ค่อนข้างเยอะคิดว่าในส่วนของแบตเตอรี่เองเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีการเข้ามาลงทุนในตรงนี้มากขึ้นไหมคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยด้วย มาตรการกระตุ้นของ อี วี ตั้งแต่ อี วี สาม จนมาถึง อี วี สามจุดห้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะเรื่องของการลงทุนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเราทำงานร่วมกันไม่ใช่แค่มาลงทุนผลิตนะคะแต่ว่าเราทำทั้ง วงจรเลยทั้งครบวงจรต่อไปเราจะทำถึงเรื่องของ การ Recycle Reuse Reduce Reuse และ Recycle ด้วยค่ะทำทั้งหมดค่ะ
การที่เรามีตัว Certificate รับรองพลังงานสีเขียวออกมาแล้วเนี่ยนะคะ มันน่าจะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนค่ะมากที่สุดค่ะเอาตัว
มากกว่าปัจจุบันนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้เท่าที่เรา
เอ่อ เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คงจะลำบากแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเราเป็นประเทศแรกๆที่มีเพราะฉะนั้นโอกาสดีทั้งในประเทศและดึงดูดนักลงทุนนี่มีแน่นอนค่ะ
นักลงทุนจำนวนหนึ่งที่เป็นนักลงทุนต่างชาตินะที่เขา ตัดสินใจว่าจะมาลงทุนประเทศไทยดีไหมเนี่ยคำถามของเขาคืออันนี้เลย นะเวลาที่มาพบผมมาพบท่านนายกหรือมาพบทางกระทรวงพลังงานจะถามคำถามแรกว่าเมื่อไหร่จะมีเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องจำเป็นต้องใช้เวลาสินค้าที่ผลิตเนี่ยต้องมีใบรับรอง ครับอันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นโอกาสทั้งในประเทศและต่างประเทศนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศทีเดียว แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย ในเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยในส่วนของกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเรา ร่วมมือกันมากกว่าเรื่องนี้นะล่าสุดเนี่ยเมื่อผมแถลงข่าวไปว่าปีนี้หกเจ็ดเรื่องแรกที่ผมอยากจะทำอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการใช้ solar rooftop ซึ่งที่ผ่านมามันติดขัดอยู่หลายเรื่องมากกระบวนการที่จะใช้ทีติดตั้งทียุ่งวุ่นวายกฎเกณฑ์กติกามันไม่ใช่เฉพาะกระทรวงพลังงานนะมันไปที่กทมก็มีไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม ล่าสุดเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ประสานกับทางกระทรวง กรมโรงงานนะครับเราก็จะมีการปลดล็อกเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้ประชาชนสามารถติดตั้ง solar rooftop ได้โดยสะดวกง่ายดายขึ้นแล้วรู้สึกว่าปลดล็อกหมดเลยทุกขนาดใช่ไหมครับ
ยกเว้นรองอสี่
ยกเว้นครับไม่ต้องทำแล้วครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็เป็นการส่งเสริมให้ภาคประชาชนได้ใช้ solar rooftop ได้มากขึ้นดีขึ้น
ปีนี้ปีนี้จะเปิดรับซื้อไฟเพิ่มอีกไหม
ครับ
อาร์ อี
อันนั้นต้องถามทางทางอันนั้นก็เป็นไปตามแผน พี ดี พี นะครับเดี๋ยวต้องไปดูตามแผนอีกครั้งหนึ่ง
รูมมันยังเหลืออยู่นี่
แต่ว่าเป้าหมายนโยบายคือ สองห้าเก้าสามหรือ สองพันห้าสิบ ต้องไปสู่เรื่องของพลังงานสะอาดอย่างน้อยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่แล้วเราก็ต้องเดินถึงจุดนั้นอยู่แล้ว
จะมีเรื่องของกลไกราคาเข้ามาจูงใจไหมคะ Solar Rooftop
ราคาเนี่ยผมพูดให้ฟังหนึ่งมันเป็นส่วนของแผงโซล่านะครับซึ่งเราผลิตได้ยากนะมันใช้วัตถุดิบหลายอย่างอะไรที่เรา control ไม่ได้คงไม่ได้แต่อะไรที่เราช่วยได้ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวกระทรวงพลังงานจะมาพิจารณาหาแนวทางเช่น สามารถลดหย่อนภาษีได้ไหมหรือหาหาช่องทางที่จะสนับสนุนเงินทุนได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอะไรที่ทำได้ก็จะทำครับ
แต่ว่าอยู่ในแผนที่กระทรวงพลังงานจะพิจารณา
ใช่ครับการพิจารณาผมผม ทางคณะกรรมการที่ผมมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้ท่านเสนอตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการมาทำสองเรื่องนะเรื่องหนึ่งคือเรื่อง rooftop solar rooftop นะครับเพื่อจะเดินหน้าต่อซึ่งระหว่างนั้นก็ประสานกับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านก็เดินหน้าแล้วนะครับก็ปลดล็อกหนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการผลิตน้ำมันจาก ขยะพลาสติกกับเรื่องของผลิตจากยางพาราอันนี้ก็จะส่งเสริมสองเรื่องนะครับ
จะได้ความชัดเจน
ชัดเจนไหมไม่ชัดเจนจะออกมาเรื่อยๆเหรอนะอย่างน้อยๆกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมทำงานชัดเจนแน่นอน แล้วก็ผลงานออกมาเรื่อยๆตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ
ประชาชนรอฟัง
โอเค
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแผน